ค่ายพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้คณิตศาสตร์สเต็ม เป็นส่วนหนึ่งของค่ายพัฒนาทักษะสเต็ม English and Math Camp มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ มีทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์เพิ่มขึ้น และสามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ การจัดกิจกรรมค่ายในครั้งนี้ เราใช้ทักษะทางวิศวกรสังคม คือเริ่มจากการลงพื้นที่พูดคุยกับครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เพื่อให้ทราบถึงปัญหาและหาแนวทางในการจัดค่ายร่วมกัน จากนั้นลงพื้นที่สำรวจข้อมูลว่ามีสถานที่ไหนบ้างที่สามารถใช้ในการจัดกิจกรรมได้ หลังจากลงพื้นที่เก็บข้อมูล พวกเราได้มีการพูดคุยประชุมวางแผนการจัดกิจกรรมอย่างไร ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่นักเรียน เกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุขและสนุกสนาน นอกจากนี้ยังมีการเตรียมอุปกรณ์ฐาน การทดลองเล่นกิจกรรมฐาน และการซ้อมสันทนาการด้วยค่ะ พวกเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันที่จะเสริมสร้างบรรยากาศภายนอกห้องเรียนให้ดีขึ้น จากการเตรียมกิจกรรมค่าย จะเห็นได้ว่าพวกเราใช้ทักษะที่สำคัญทางวิศวกรสังคมคือ ทักษะการคิดวิเคราะห์ ทักษะในการสื่อสารองค์ความรู้เพื่อแก้ปัญหา ทักษะในการทำงานร่วมกันกับผู้อื่น และทักษะในการสร้างนวัตกรรมนั่นเองค่ะ ฐาน รู้ไหมใครฆ่าอาริยา กิจกรรมฐานนี้เป็นกิจกรรมที่นักเรียนจะได้ใช้ประยุกต์ความรู้เรื่องสามเหลี่ยมคล้ายและฟังก์ชันตรีโกณมิติ โดยที่นักเรียนม.ต้นจะใช้เนื้อหาเรื่องสามเหลี่ยมคล้าย และม.ปลายจะใช้เรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิติในการหาความสูงและระยะทางของสิ่งต่างๆ เช่น การหาความสูงของตึก การหาความสูงของเสาไฟ โดยก่อนการลงพื้นที่การทำกิจกรรม จะมีการให้ความรู้พื้นฐานให้แก่นักเรียนก่อน จากนั้นลงพื้นที่ในการวัดความสูง เพื่อให้กิจกรรมมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น จึงหาความสูง เพื่อหาเบาะแสว่าใครเป็นผู้ฆ่าอาริยานั่นเองค่ะ ฐานล่าท้าเสียว กิจกรรมในฐานนี้จะใช้เนื้อหาในเรื่องของลำดับและอนุกรม สิ่งที่นักเรียนได้ความรู้จากฐานนี้คือ นักเรียนเข้าใจและนำความรู้เกี่ยวกับลำดับและอนุกรมไปใช้ นักเรียนสามารถวิเคราะห์แบบรูปความสัมพันธ์ ฟังก์ชันลำดับและอนุกรม นักเรียนเข้าใจความหมายของลำดับ และหาพจน์ทั่วไปของลำดับจำกัดที่กำหนดให้ได้ และนักเรียนสามารถเขียนลำดับในรูปแจกแจงพจน์ได้ค่ะ ฐานหามุมถอดรหัส กิจกรรมในฐานนี้จะเป็นเนื้อหาในเรื่องสามเหลี่ยมคล้าย สิ่งที่นักเรียนได้ความรู้จากฐานนี้คือ นักเรียนสามารถใช้บทนิยามเกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันในการแก้ปัญหา ฐานล่าขุมทรัพย์เซต เนื้อหาในฐานนี้เป็นเนื้อหาในเรื่องของการดำเนินการระหว่างเซต สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้จากฐานนี้คือ นักเรียนสามารถใช้ภาษาสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ในการสื่อความหมาย นักเรียนสามารถเขียนเซตที่เกิดจากการยูเนียน อินเตอร์เซกชัน คอมพลีเมนต์ และผลต่างของเซตได้ ฐานแลนด์มาร์คเมืองทิพย์กระซิบพหุนาม เนื้อหาในฐานนี้ใช้เรื่องของการแยกตัวประกอบของพหุนาม สิ่งที่นักเรียนได้ความรู้จากฐานนี้คือ นักเรียนสามารถแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสองตัวแปรเดียว และนำมาประยุกต์ใช้กับ Google Map เพื่อให้กิจกรรมมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น นักเรียนต้องหารหัส plus code ที่หายไป จากการแยกตัวประกอบของพหุนาม โดยการประกอบรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่กำหนดให้ เมื่อนักเรียนได้ plus code ครบทุกตัวแล้ว ให้นักเรียนนำ plus code ที่ได้ไปค้นหาใน Google Map จากนั้นก็จะแสดงสถานที่ของ plus code ที่ค้นหา ฐานตะต่วงตวง ฐานนี้ใช้ความรู้ในเรื่องการแปลงหน่วยของการวัดปริมาตร ความรู้ที่นักเรียนได้รับจากฐานนี้คือ นักเรียนได้รู้ถึงวิธีการแปลงหน่วยของการวัดปริมาตร เพื่อที่จะใช้ในการหาคำตอบ นักเรียนได้ฝึกทักษะกระบวนการคิด วิธีการทำ การหาค่าที่กำหนดได้อย่างถูกต้อง ในการทำกิจกรรมยังสามารถช่วยเสริมสร้างองค์ความรู้ให้แก่นักเรียนได้นำประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ฐานโดมิโนตรรกศาสตร์ กิจกรรมในฐานนี้ใช้เนื้อหาเรื่องการหาค่าความจริงของประพจน์ โดยวิธีการเล่นจะคล้ายกับการเล่นโดมิโน โดยนักเรียนจะต้องรู้ในเรื่องของค่าความจริงของประพจน์ และต้องวิเคราะห์สถานการณ์ที่กำหนด สิ่งที่นักเรียนได้รับ นักเรียนได้ฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์โจทย์ หรือสถานการณ์ที่กำหนดว่ามีค่าความจริงเป็นจริงหรือเป็นเท็จ นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมทุกคน ทำให้นักเรียนเกิดความกระตือรือร้น และความสนุกสนานในการร่วมทำกิจกรรม กิจกรรมสเต็ม การสร้างสะพานไฮดรอลิก และรถไร้พลังงาน การสร้างรถและสะพานในครั้งนี้ เราใช้การบูรณาการความรู้ระหว่าง สี่ วิชาสาขา ซึ่งได้แก่ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ โดยเราจะนำทั้ง สี่ วิชาสาขา มาผสมผสาน บูรณาการ โดยมุ่งเน้นไปที่ทักษะหรือการปฏิบัติจริง และเน้นให้ผู้เรียนทำกิจกรรมด้วยตัวเอง เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดความรู้ความเข้าใจจากการลงมือทำ เพื่อพัฒนาทักษะความคิดอย่างมีระบบ และมีเหตุผล รู้จักตั้งคำถามหรือสมมติฐาน การค้นคว้าหาข้อมูล การใช้ความคิดอย่างสร้างสรรค์ การแก้ไขปัญหา รวมทั้งการวิเคราะห์เพื่อสรุปผลและนำไปต่อยอด
เป็นเชือกนะคะที่ผูกไว้ตรงปลายกดค่ะ แล้วพอเราดูดอากาศเข้านะคะ แล้วก็ปล่อยไซลิงเนี่ยอากาศก็จะออก แล้วไซลิงตรงนี้นะคะ ก็จะดึงเชือกทำให้เพลาล้อหลังหมุนค่ะทำให้รถเคลื่อนที่ไปได้ค่ะ
สเต็มศึกษามีประโยชน์มากมายต่อการพัฒนาผู้เรียน สังคม และประเทศชาติ ผ่านการพัฒนาทักษะสำคัญต่างๆ ของผู้เรียนได้แก่ ทักษะการแก้ปัญหา การคิดวิเคราะห์ การคิดอย่างมีระบบ การคิดอย่างมีอิสระ การทำงานเป็นทีม ความคิดสร้างสรรค์ ความคิดริเริ่ม ทักษะการสื่อสาร และทักษะด้านดิจิทัล
นางสาวพรปวีณ์ ผลทวีนะคะ ตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ ก็ในเมื่อวานมปลายนะคะ ได้เข้าฐานวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก็อยากจะขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะคะ ที่มาให้ความรู้ความสนุกสนานรอยยิ้มแสงหัวเราะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนันทนาการต่างๆ ทั้งฐานความรู้ทั้ง ห้า ฐาน เราก็จะได้รับความรู้ซึ่งบางเรื่องเราก็ลืมไปแล้วเพราะว่าเราเรียนตั้งแต่ม สี่ พอเรามาเข้าฐานใหม่เราก็สามารถรื้อฟื้นความจำได้นิดหน่อยประมาณพวกเรื่องเซ็กเรื่องอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ เราก็จะเราได้ความรู้เกี่ยวกับคำว่า สเต็ม นะคะ แล้วก็นำทั้ง สี่ องค์วิชาสี่ใช่ค่ะสี่วิชามาบูรณาการในการผลิตรถเมื่อวาน ซึ่งก็วิ่งเร็วมากเลยค่ะ แบบทะลุไปเลยค่ะก็ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณคุณครูทุกท่านและก็พี่ๆอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
การจัดค่ายในครั้งนี้ จากกิจกรรมฐานและกิจกรรมสเต็ม จะเห็นได้ว่านักเรียนได้บูรณาการทั้ง สี่ วิชาสาขา ซึ่งก่อให้เกิดทักษะที่สำคัญทางวิศวกรสังคม สี่ ทักษะได้แก่ ทักษะการคิดวิเคราะห์ ทักษะในการสื่อสารองค์ความรู้เพื่อแก้ปัญหา ทักษะในการทำงานร่วมกันกับผู้อื่น และทักษะในการสร้างนวัตกรรมนั่นเองค่ะ